สวัสดีครับ ชื่อนรินทร์ธิเบศร์คงอินนะครับ ชื่อเล่นชื่อคิวนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ชั้นปีที่2นะครับ คณะศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจครับ ร้องเพลงครับผม ชอบแนวสตริงครับ แล้วก็ป๊อป ได้ครับก็รู้ว่า ถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร คำพูดติดปากนะครับ ก็มึงกูปกติทั่วไปนะครับที่พูดกับเพื่อน การแต่งตัวผม แต่งตัวยังไงก็ได้ครับฟรีสไตล์สบายๆครับ เป็นคนขี้เล่นพูดเยอะหน่อยกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็น่าจะเป็นการเรียนการสอนของเขานะครับ ที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงจากเจ้าของภาษาเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าการเรียนที่นี่มันเหมือน เราเข้าถึงภาษาได้เยอะมากกว่าปกติเพราะว่าผม หรืออาจจะว่าเป็นตัวผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาเลยก็ได้ แล้วผมมาเจอกับเจ้าของภาษาผมรู้สึกว่าการพัฒนาผมมันพัฒนาขึ้นไวขึ้นครับ ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ก็เหมือนที่บอกข้างต้นนะครับ เพราะว่า ตอบโจทย์ตรงที่ว่าผมเป็นเด็กที่ไม่ได้เก่งภาษาเลย แล้วก็ไม่ได้รู้ภาษาเลย ผมมาที่นี่ ผม รู้สึกว่าผมอัพตัวเองขึ้น จากเด็กที่ไม่รู้อะไรเลย ก็กลายเป็น พอฟังได้เรียนได้แล้วก็รู้เรื่องขึ้นครับ ความรู้สึกแรกนะครับ ที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเลยก็น่าจะเป็น ความรู้สึกภูมิใจก่อนภูมิใจว่า ตัดสินใจถูกแล้วที่มาเรียนที่นี่เพราะว่าได้เจอกับเพื่อนที่ดีอาจารย์ที่ดีอะไรก็แล้วแต่ สามารถติดตามผมได้จาก IG และ Facebook ตรงนี้ครับ